สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นวยมีแบบเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นทุเรียนพวงมณีนะคะ วันนี้เป็นแบบที่สี่ วันนี้จะใช้ลวดนะคะ ลวดทั้งหมดสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ พับแบ่งครึ่งค่ะ แยกออกให้เป็นทั้งหมดแปดเส้นนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครจะแบ่งเส้นลวดยังไงก็ได้เนาะ ให้แยกออกจากกันนะคะ อันนี้แม่นวยจะพันด้วยกาวสองหน้านะคะ กระดาษกาวสองหน้านะคะ พันระหว่างกลางแล้วทีนี้ก็จะมาจับแยกออกจากกัน แล้วทีนี้ก็จะมาติดกาวสองหน้าด้านบนอีกนิดนึงนะคะ ใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ทำได้นะคะ แล้วแต่เราจะสะดวกเลยนะ ก็จะใช้ใช้ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นขอบทอง และเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ และแบ่งครึ่ง แบ่งออกเหลืออยู่ประมาณ เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ เส้นหนึ่งจะเล็กเส้นหนึ่งจะใหญ่นะคะ แบบนี้ แต่เป็นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ ทีนี้ก็จะเอามาทับประกบกันเข้าหากันแบบนี้ เอาทางด้านที่ว่าเราจะเอา เอาออกโชว์ให้ประกบเข้าหากัน แล้วทีนี้ก็ติดกาวสองหน้าไปเลยแบบนี้นะคะติดเทปใสก็ได้นะคะ แล้วแต่คนมีเนาะ อันนี้แม่นวยจะติดกาวสองหน้าเพื่อที่จะได้เอาไปติดกับลวดอีกทีหนึ่ง จะได้แน่น เวลาเราพับขึ้นไป จะได้ไม่หลุดนะคะ แนะนำนะคะสำหรับมือใหม่ใช้กาวสองหน้าดีกว่าเนาะ มันจะได้ติดกับลวดได้ง่าย อ่ะ ติดแบบนี้นะคะแล้วเวลาเราขึ้น เราลายไหนที่เราจะเอาออกโชว์ เอาลงด้านล่างก่อนนะคะ ลงด้านล่างแบบนี้เห็นไหม เอาลวดเข้ามาระหว่างกลางสองเส้นนะคะ เอาเส้นที่เราจะโชว์เอาลงด้านล่าง สอดขึ้นไป แบบนี้เอาให้ติดกับด้านบนเลยนะคะ แล้วทีนี้ก็กดให้กาวเขาติดกัน พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำกลีบของทุเรียนนะคะ ก็จะพับขึ้นไปแบบนี้ ดันขึ้นไปด้านบน จับทั้งสองเส้นประกบเข้าหากันนะคะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ อืม พับไปแบบนี้ เอานิ้วโป้งของเรากดเอาไว้ด้วยนะคะ เนี่ย กดตรงปลายแบบนี้ กด แล้วทีนี้ก็บิดขึ้นมา แล้วก็พับกลับลงมาแบบนี้เป็นสามเหลี่ยม พับประกบเข้าหากันอีกทีหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วหนึ่งกลีบนะคะ แล้วนี้ก็เอาลวดเข้ามาระหว่างกลางสองเส้นนี้นะคะ อ่ะ ดูอีกอันหนึ่งนี้ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ แบบนี้แล้วดันพลิก แล้วก็พับกลับลงมานะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็พับประกบเข้าหากัน เสร็จอีกหนึ่ง แต่ว่าแม่นวยจะไม่พับให้เป็นรอยนะคะ เห็นไหมว่ามันจะโค้งๆนิดนึง เราไม่ต้องกดให้เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ ทำแบบโค้งๆขึ้นไปอ่ะ เนี่ยพับ เอ้ย ม้วนพับม้วนขึ้นไป แล้วก็พับม้วนลงมา แล้วก็พับประกบเข้าหากัน เอาสอง เอาเนี่ยสองเส้น แบบนี้ เอาลวดเข้ามาระหว่างกลางนะคะ จับสองเส้นคู่ประกบเข้าหากันนะคะ พับม้วนขึ้นไป แล้วก็พับม้วนลงมา พับประกบเข้าหากัน แล้วก็เอาลวดเข้ามาระหว่างกลางสองเส้นแบบนี้ พับบิดขึ้นนะคะ แล้วก็พับบิดลงมานะแบบนี้นะคะแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ รอบแรกเสร็จแล้ว ทีนี้จะมาขึ้นรอบที่สอง รอบที่สองนะคะ ก็จะต่อกันได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าสองเส้นนี้ออกมาอย่างนี้ อ่ะ ริบบิ้นสองเส้น ก็จะเอา อ่ะ พับ ขึ้นไปแล้วก็พับลงมา ประกบพับประกบเข้าหากัน พอเหลือสองเส้นอย่างนี้ ก็จะเอาลวดนะคะ เข้ามาด้านใน อันนี้ก็จะเป็นแถวที่สองนะคะ แถวที่สองก็พับแบบเดียวกันเลยค่ะ จะต่อกันแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วตอนสุดท้ายอ่ะเราค่อยจะมา ดันให้เขา เรียงแถวกันสวยๆเนาะ เนี่ย แถวที่สองจะเอา เส้นคู่เนี้ย ดันเข้าไป เอากลีบด้านบนน่ะ ยัดเข้ามาด้านใน มันจะสอดเข้าหากันนะคะ สอดแบบนี้ พับขึ้นไป แล้วก็พับลงมา จะทำเหมือนกันทุก ทุกกลีบเลยนะคะ เห็นไหมสอดแบบนี้ อืม บางทีแม่นวยอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แม่นวยจะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะคะ แล้วก็จะใช้ลวดลวดจะดัดได้ง่าย สำหรับมือใหม่แนะนำใช้ลวดนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่สอดแบบนี้ ขั้นตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แม่นวยจะทำทั้งหมด หก ชั้นนะคะ หก แถวนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะสุดแล้ว พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็พับกลับลงมานะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ตอนสุดท้าย จะเหลือริบบิ้นที่ว่ามันไม่เท่ากันยาวข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งเนาะ อ่ะ เอาลวดเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็เอากรรไกรมาตัดริบบิ้นออก ให้เขาเท่ากันนะคะ แล้วทีนี้ก็ มาติด กาวสองหน้าแบบนี้ ติดกาวสองหน้าก็ได้ กระดาษกาวก็ได้ เทปใสก็ได้ ติดประกบเข้ากันหากันแบบนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาดัดลวดก่อนนะคะ จับลวดนะคะ ทีละเส้นบิด ขยุ้มเข้าหากันนะคะ ทุกเส้น จับแบบนี้รวบแบบนี้นะคะ กด แล้วก็ดันนะคะ ดันกีบทุกกีบนะคะ ดันเข้าหากันให้เขา ตรงเนี้ยมันจะซ้อน ซ้อนกัน ทุกกีบ ดันนะคะ ดัน ดันทีละแถวนะคะ ตรงไหนที่ว่ากีบตรงไหนไม่สวยเราก็จะดัดนะคะ ใน ขั้นตอนนี้ จะดัดกีบทุกกีบให้เขาเป็นแถวกันนะคะ ตรงมุมก็จะกดให้แหลม กดนะคะ ตรงนี้กด กดให้เป็นกลมๆนะคะ เห็นไหมเนี่ย อ่ะ แม่นวลก็กดลง แล้วก็จับกีบ แล้วแต่นะคะว่าใครอยากให้กลมแบบไหน หรือไม่อยากให้เป็นวงรีก็ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้ลวดวันนี้จะดัดได้ง่ายมากกว่า จับแบบนี้ อ่ะ กดลงไป ประมาณนี้นะคะ อ๋อ แม่นวยลืมเนาะ เดี๋ยวแม่นวยจะใส่เหรียญให้ดูนะคะว่าเราจะใส่ตรงไหน จับลวดมาคู่กันแบบนี้ทั้งแปดเส้นเลยนะคะ จับแล้วก็ดัดง่ายๆ อ่ะ วันนี้แม่นวยจะใส่เหรียญห้าให้ดูนะคะ วิธีการใส่เหรียญใส่ตรงกลางตรงนี้ได้เลย ทุกแบบนะคะ ทุเรียน แบบที่หนึ่งถึงแบบที่สี่ของแม่นวยจะใส่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมาจับขยุ้มเข้าหากันนะคะ เอา ลวด จับขยุ้มเข้าหากันแบบนี้ แล้วทีนี้เอาลวดมาเส้นหนึ่งนะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็จะมาพันตรงโคน ของทุเรียนก่อนนะคะ พัน พันให้รอบเลย ทีนี้ก็พันยาวออกมานะคะ ให้ ลวดทั้งแปดเส้นให้ติดกันแบบนี้นะคะ อ่า พันแบบนี้ให้สุดเลยนะคะ ใครอยากได้ก้านยาวหรือว่าสั้น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ขั้ว อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ดัดนะคะ ดัดกลีบให้เขาเข้ากัน ตรงนี้มันจะพองหน่อยนึงอะ ดันดันนะคะ ก็จะเข้ากันแหละ อ่า ดันแบบนี้นะคะ แล้วก็ดัด ให้เขาเป็นพองๆ อ่า เป็นกลมๆ ตรงนี้เขาก็จะทับกันแบบนี้เห็นไหมเนี่ย แม่หน่วยให้ดู จะพับกัน แล้วก็ตรงนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาตัดออกเลย กรรไกร ตัดออกว่าเราจะเอายาวแค่ไหน สั้นแค่ไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเอาที่พันก้านนะคะ สีเขียวฟลาเทปเนาะมาพันต่อ ก่อนที่ว่าจะพันถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันจะไม่ติดเนาะ ก็จะเอากระดาษกาวนะคะ มาติดกับลวดก่อน แล้วก็ค่อยพัน อ่ะ แบบนี้นะคะ ได้อย่างนี้ก็ตัด ในขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดไปเลย แบบนี้นะคะ เป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนพวงมณีนะคะ ลูกเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามแม่นวยได้เนาะ อันนี้แม่นวยทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้มันแหลมๆนิดนึงเนาะ วันนี้ก็จะมีหลายสีนะ แม่นวยทำให้ดูหลายสีอยู่ ก็จะมีสีเขียวด้วยนะคะ แบบนี้ สีเขียวก็สวยนะคะ สีเหลืองก็สวย อ่า แล้วก็สีนี้นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ ทุเรียนพวงมณีแบบที่สี่นะคะ จะมีแบบที่ห้านะคะ ถ้าใครอยากทำหรือก็สนใจก็สามารถกดติดตามแม่นวยได้นะคะ เพื่อที่จะดูแบบต่อไปนะคะ ง่ายๆแบบนี้ แม่นวยจะทำคลิปทุเรียนออกมาอีกนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยๆง่ายๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ